ขอเริ่มต้นจากทางด้านข่าวฝากของจังหวัดยโสธรครับนะจังหวัดยโสธรนะครับได้มีการเตรียมตัวที่จะนะครับมีการจัดงานบุญบั้งไฟครับนะซึ่งหลังจากที่งดไปหลายวันนะฮะหลายหลายปีสองปีสามปีเพราะว่าจากสถานการณ์ที่โควิด สิบเก้า มีการแพร่ระบาดก็เลยต้องมีการงดกิจกรรมดังกล่าวแต่ว่าปีนี้ครับยโสธรตัดสินใจครับกลับมาจัดงานอีกครั้งหนึ่งครับนะฮะ จัดงานอีกครั้งหนึ่งโดยมีการเปิดแถลงข่าวนะครับนายชนทียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดยโสธรโดยมีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยโสธรเกี่ยวกับการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟ จังหวัดยโสธรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ทางนี้ที่ประชุมเองก็รับทราบสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดยโสธรพบว่ามีผู้ติดเชื้อสะสมตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นมาก็เพียงแค่หมื่นกว่าคนเองครับ ในขณะที่อุบลนี้เป็นหลักแสนนะครับมีผู้เสียชีวิตก็เพียงแค่ยี่สิบรายของเรานี่คือสองร้อยกว่ารายนะครับและก็มีผู้ที่ฉีดฝังฉีดเข็มเนี่ยฮะ เข็มสามมีจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน หนึ่งแสน หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบสองราย โดยการจัดงานดังกล่าวให้งดนะครับการเล่นโยนโคลนงดการเซิงนะครับ และก็ งดการเซิงขอสุราครับงดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในบริเวณจัดงานซึ่งก็มีคนเล่าให้ฟังบอกว่าแว่ไปงานบุญยโสธรนี่บุญบั้งไฟนี่เมาตั้งแต่ ต้นทางจนถึงท้ายยางท้ายท้ายทางเลยนะครับต้นถนนจนถึงท้ายถนนนะครับเพราะว่ามีการเซิงขอสุราครับเรียกว่าเมาแอเมาแอนเลยพูดง่ายๆนะครับแล้วก็ห้ามเล่นการพนันและก็รวมทั้งต้องมีการปฏิบัติตามมาตรมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดนี่ก็อันนี้พูดว่าว่าด้วยกัน โดยหลักการนะครับโดยหลักการ สำหรับกำหนดจัดกิจกรรมประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นก็วันที่สี่ก็คือเมื่อวานนี้ครับเวลา เจ็ดนาฬิกาก็มีพิธีบวงสรวงศาลเจ้าปู่ยโสธรและก็วันนี้วันที่ห้าพฤษภาคมครับเวลา เจ็ดนาฬิกาจะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์และก็บวงสรวงศาลเจ้าพ่อหลักศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับเวลา เก้านาฬิกาพิธีส่งเจ้าทุ่งเจ้าโต่งวันที่สิบสองพฤษภาคมเวลา หกนาฬิกาพิธีบวงสรวงฐานจุดบั้งไฟบวงสรวงบวงสรวงเจ้าโพนบริเวณหน้าอาคารโอท็อปและก็เจ้าด่านที่สวนสาธารณะพญาแถนครับ วันที่สิบสามพฤษภาคมนะครับเวลา หกนาฬิกาพิธีบวงสรวงพระเจ้าใหญ่ศรีเมืองวัดศรีไตรภูมิพิธีสงน้ำเจ้าวาดวัดศรีไตรภูมิเวลา สิบห้านาฬิกาก็มีการประกวด การเซิ้งบั้งไฟที่วิมานพญาแถนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาประกวดธิดาบั้งไฟโก้ที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งสุขวิทยากรและก็ชมการแสดงบั้งไฟสวยงามบั้งไฟโบราณบริเวณถนนแจ้งสนิทครับวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเวลา หกนาฬิกาคณะมเหสักหลักเมืองรำบวงสรวงถวายหน้าพระอุโบสถวัดศรีไตรภูมิศาลเจ้าพ่อหลักเมืองและก็หอเจ้าปู่มเหสักศาลเจ้าปู่เมืองยโสธรเวลา เก้านาฬิกาพิธีเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธรชมขบวนรำถวายรำเซิงขบวนแห่บั้งไฟสวยงามบั้งไฟโบราณตามแนวถนนแจ้งสนิทครับและก็วันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะครับเวลา หกนาฬิกาพิธีบวงสรวง ฐานจุดบั้งไฟเวลา แปดนาฬิกาจุดบั้งไฟปฐมฤกษ์และก็บั้งไฟเสี่ยงทายจุดบั้งไฟขึ้นสูงบั้งไฟ แฟนซีที่ฐานจุดบั้งไฟสวนพญาสวนสาธารณพญาแถนครับ นี่ก็เป็นกำหนดการนะครับซึ่งการประชุมครั้งนี้ก็มีทางด้านคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดยโสธรนะครับได้ร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงและก็มีการรายงานสถานการณ์นะครับถ้าเผื่อดูแล้วก็ต่างจากอุบลเราเยอะนะครับอุบลนี่มี ผู้ป่วยนี่หลักแสนของเขาเพียงแค่หลักหมื่นครับหลักหมื่นของเรานี่เพียงแค่สัปดาห์เดียวก็ได้แล้วนะครับผมของเขานี่ <laughs> ตั้งแต่เดือนมกราคมมานะครับนี่ก็เป็นเรื่องแรกครับ ทีนี้ก็ไปที่ธนาคารพยากรณ์อากาศนะครับอุณหภูมิของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับในช่วงเวลาตีสี่ที่ผ่านมานะครับอุณหภูมิอยู่ที่นะครับ ยี่สิบสี่จุด ยี่สิบสามจุดสี่ องศาเซลเซียสครับและก็พยากรณ์ว่าอุณหภูมิต่ำสุดในเช้าวันนี้นะครับยี่สิบสององศาสูงสุดในบ่ายนี้สามสิบสามองศาจะมีฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ <coughs> และก็เป็นที่น่าสังเกตครับ คือหลายวันมานี้นะครับปรากฏว่ากรมอุตุไม่ยอมพยากรณ์อุณหภูมิต่ำสุดของเช้าวันนี้และก็อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้ครับอันนี้เป็นข้อสังเกตนะครับมาวันสองวันแล้วไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับมีเพียงแค่ว่าอุณหภูมิในช่วงเวลาตีสี่นะครับ ในช่วงเวลาตีสี่นี้ก็ ยี่สิบสามจุดสี่ ทีนี้ถ้าเผื่อดูในช่วงเวลาหกนาฬิกาวันนี้นะครับก็อยู่ที่ยี่สิบสององศาครับซึ่งก็พยากรณ์ว่าต่ำสุดในเช้าวันนี้ยี่สิบสององศา พระอาทิตย์ตกเย็นวันนี้ที่หาดคูเดือนะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบสองนาทีขึ้นพรุ่งนี้เช้าที่ผาชนะใดตีห้ากับสามสิบแปดนาทีครับ นะฮะ แล้วก็ขณะเดียวกันนะครับ พระอาทิตย์นะครับ วันนี้ท้องฟ้ามีเมฆเป็นส่วนมากครับนะฮะอุณหภูมิก็ต่ำสุดนะครับพยากรณ์ว่ายี่สิบสององศาครับ ไปที่ทางด้านอุบัติเหตุครับตั้งแต่เวลาหกทุ่มเป็นต้นมาจนถึงเวลาหกนาฬิกาของเช้านี้มีคนไทยเราตายคาที่ทั่วไทยไปแล้วจากอุบัติเหตุจำนวนสี่รายครับบาดเจ็บไป สองร้อยสามสิบเอ็ด คน เมื่อวานนี้ซึ่งเป็นวันพุธนะครับตายคาที่ทั่วไทยไปด้วยอุบัติเหตุ ยี่สิบแปด ราย บาดเจ็บไป หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด คน ตัวเลขตายสะสมตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมเป็นต้นมาจนถึงวันอังคารที่ผ่านมานะครับในสัปดาห์นี้ตายรวมกัน ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ราย และก็บาดเจ็บไป สองแสนเก้าหมื่นหกพันสามร้อยเอ็ด คนนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะคำพูดของพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะนะครับบอกว่าคนตายและบาดเจ็บจากสงครามยังไม่มากเท่ากับคนตายและบาดเจ็บจากอุบัติเหตุในประเทศไทยครับ และก็คำขวัญนะครับที่ทางขึ้นอำเภอปายแม่ฮ่องสอนอุบัติเหตุไม่ใช่เรื่องของเวรกรรมแต่ว่าเป็นเรื่องของความประมาทล้วนๆครับ พูดถึงอุบัติเหตุและเวลาที่เราเดินทางไปไหนก็อย่าลืมครับอย่าลืมในการที่จะมีการตรวจสภาพของรถนะครับให้พร้อมเพรียงนะครับเดินทางไกลต้องตรวจให้พร้อมไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟท้ายไฟเบรกครับระบบเครื่องปรับอากาศระบบไฟภายในห้องส่งระบบเครื่องยนต์ระบบ air condition นะครับถ้าเพื่อจะเดินทางไกลนะครับไปตรวจที่ไหนดีล่ะครับไปนี่เลยครับไปที่ทางด้านอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับซึ่งเขามีเครื่องมือครบครันทันสมัยความพร้อมนี้เทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่ำเยาวกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า โอ อาร์ ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านครับและขณะเดียวกันเขาก็มีการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรรวมทั้งการรับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกที่คุณสามารถที่จะเลือกได้แล้วล่าสุดนี้อุบลเซอร์วิสนะครับเพิ่มการให้บริการเป็นตรอนะครับสถานตรวจสภาพรถเอกชนครับ แบบครบวงจร One Stop Service มาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนเปิดทุกวัน สองโมงเช้ายัน ห้าโมงเย็นครับบริการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์รับทำพรบต่อทะเบียนตรวจสภาพขอใบรับรองติดตั้งแก๊ส แอล พี จี เอ็น จี วี รับทำประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามและก็รับฝากต่อทะเบียนด้วยอันนี้เป็นไฮไลท์เลยครับรถมาคนมาเอกสารมานะครับ เงินมาที่เหลือนี่คืออุบลเซอร์วิสเขาบริหารจัดการให้ครับง่ายครับท่านกลับบ้านกลับออฟฟิศไปพอเขาบริหารจัดการเรียบร้อยเขาก็โทรแจ้งคุณพรเอกสารเรียบร้อยนะครับกรุณามารับคืนได้นะฮะอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดโทรสอบถามครับศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์นะครับอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธมีการเพิ่มการให้บริการเป็นตรอการตรวจสภาพรถเอกชนด้วย